ในการใช้ยาทุกครั้งสิ่งสำคัญที่ผู้บริโภคควรทำคือการขอเอกสารกำกับยาสำหรับผู้ป่วย ซึ่งปัจจุบันบริษัทผู้ผลิตยาชั้นนำได้จัดพิมพ์เอกสารกำกับยาสำหรับผู้ป่วยที่ผู้บริโภคสามารถอ่านทำความเข้าใจเกี่ยวกับข้อแนะนำในการบริโภคยาได้ง่ายขึ้น โดยแนบเพิ่มเติมไปกับเอกสารกำกับยาแบบเดิมที่เน้นให้ข้อมูลกับแพทย์และเภสัชกรเป็นหลัก เอกสารกำกับยาสำหรับผู้ป่วยได้ถูกจัดทำให้มีรูปแบบที่อ่านเข้าใจง่ายกว่าเอกสารกำกับยาแบบเดิมโดยเน้นเฉพาะประเด็นสำคัญสำคัญที่ผู้บริโภคมักจะมีข้อสงสัยใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายกระชับได้ใจความและจัดพิมพ์ด้วยตัวอักษรขนาดใหญ่คมชัดกว่าเดิมมากเพื่อช่วยให้การใช้ยามีประสิทธิภาพและความปลอดภัยเพิ่มขึ้น อย่าลืมถามหาเอกสารกำกับยาสำหรับผู้ป่วยจากห้องจ่ายยาของโรงพยาบาลคลินิกและร้านขายยาทั่วไปทุกครั้งที่ซื้อยาของไฟเซอร์นะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากไฟเซอร์